จากข่าวครึกโครมนะคะเมื่อเกือบ 2 เดือนก่อนนะคะที่มีการบุกจับครีมฮาดะโดยตามข่าวอ้างว่ามีลูกค้าใช้ครีมแล้วเนี่ยร้องเรียนมาเยอะมากว่าใช้แล้วเกิดอาการแพ้ ใช้แล้วเกือบเสียโฉมบ้างก็มีนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนได้รับข้อมูลเพียงด้านเดียว วันนี้นะคะทางเจ้าของครีมฮาดะเนี่ยจะออกมาไขข้อข้องใจของทุกคนในมุมของตัวเองบ้างนะคะ ว่าความจริงแล้วเป็นอย่างไร ขอต้อนรับคุณแป้งชิดชยาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแป้ง
สวัสดีครับคุณแป้งครับ
โอ้เจ้าของสาวมากเลย
สวยสาวสวยเลยอ่ะ
เจ้าของสาวมากเลยนะคะเป็นไงตกลงแล้วทำไมครีมฮาดะถึงได้ โดน
โดนจับไง
ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือด้วยจากที่การที่หนูเนี่ยหนีของปลอมเรื่องของเรื่องนะคะคือ
หนีของปลอมคือ
ใช่
คืออะไรหนีของปลอม
คือสินค้าเราเนี่ยคือน่าจะรู้ว่าค่อนข้างแบบเป็นกระแสนิดนึงแล้วพอมีช่วงหนึ่งอะค่ะที่ลูกค้าเนี่ยโทรเข้ามาที่ call center เยอะมากว่า
ค่ะ
เออพี่คะทำไมสีไม่เหมือนเดิมกลิ่นไม่เหมือนเดิมแล้วก็เออทำไมเนื้อครีมใช้แล้วไม่เห็นรู้สึกเหมือนเดิมก็เลยว่าเอ๊ะมันเกิดข้อผิดพลาดอะไรในเมื่อทุกอย่างเนี่ยเราผลิตมาเหมือนเดิม
ค่ะ
สูตรเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างก็เลยเกิดว่าเอองั้นเดี๋ยวส่งรูปเข้ามาให้ได้ไหมคะว่าเออเดี๋ยวเราเช็คให้ว่ามันเกิดความผิดพลาดตรงไหนปรากฏว่า พอ ลูกค้าส่งเข้ามาให้อ่ะพี่ตั๊กคือ ทุกรูปทุกไฟล์ที่ส่งเข้ามากลายเป็นว่ามันไม่ใช่ของเรา
อ๋อมีการปลอมเกิด
ใช
อ๋อมีการ
ขึ้
่
ปลอม
นอ๋อ
สเตียรอยด์หนูใส่ไหมลูกสเตียรอยด์ปลาหลอดอะไรอย่างนี้หนูใส่ไหม
ไม่มีค่ะ คือในถ้าเกิดเป็นครีมมาร์กหน้ายูตะฮาดะของแท้เนี่ยจะไม่มีการใส่สารสเตียรอยด์แล้วก็สารอันตรายใดๆทั้งสิ้น เพราะว่า อย่างในวันนี้ค่ะ ได้มีใบยืนยันจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เรียบร้อยว่าครีมมาร์กหน้ายูตะฮาดะเนี่ย ปลอดภัยแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าไม่มีสารอันตราย 100% ซึ่งนี่เป็นผลตรวจที่ไม่แน่ใจว่าใบนี้โชว์ได้หรือเปล่า
แล้วทำไมมีการแอบอ้างขึ้นมาจนเป็นข่าวดังมากในรายการของเราเรื่องของการแพ้ครีมฮาดะ
เออ เขาไปตรวจแล้วทำไมหนูไปใช้สเตียรอยด์นะ
นะคะแพ้จนแบบขนาดเสียโฉมอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ ถ้าในเรื่องแพ้เนี่ยคื
มันเกิดอะไรขึ้น
อว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ตั๊กคือในกรณีที่พอเราไปเช็คแล้วว่าเฮ้ยพี่ทำไมครีมไม่เหมือนเดิมอะไรไม่เหมือนเดิมหนูก็เลยได้ออกไปสำรวจตลาดปรากฏว่า มากกว่าเกินครึ่งอะค่ะสินค้าที่วางในท้องตลาดมันเป็นของปลอม
อ๋อหนูจะบอกว่ามีคนมาก๊อปปี้ของหนู
ใช
คือ
หนูกำลังพูดอย่างนี้
่
อย่างนี้
แล้วตำรวจที่ตำรวจโคโค่ชาแนลหรือจับไปเนี่ยก็คือเป็นของปลอม
ใช่ ใช
ไม่
ไม่ใช่ของขอ่งหนู
ใช่
คืออย่างนี้ไอ้การทำครีมบางทีมันต้องมีลักษณะที่จะบอกว่าเนี่ย อ้างอิงได้ว่าเนี่ยไม่ใช่ของปลอมอาจจะเป็นสติ๊กเกอร์หรืออะไรสมมติแต่มันมีข้อดีข้อที่จะต้องสังเกตอย่างถ้าอันไหนขายดีก็จะปลอม
ใช่คนจะก๊อป
อืม
จะมีคนปลอมออก
เยอะ
อืม
อ่ะแล้วอย่างนี้พอเราถูกก๊อปแล้วต้องแล้วทำยังไงต่อคะ
มานะคะ ทำยังไง
ก็คือวิธีแก้ปัญหาของเราคือในสินค้าในตลาดเนี่ยคือมันมีของปลอมเยอะมากจนเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมอะไรได้แล้วแล้วลูกค้าเนี่ยเกิดความสับสนว่าเอ้ยแล้วของแท้ของปลอมเราจะแยกไงคือมันเหมือนกันมาก
แต่หนูไม่ได้ทำอะไรตรงนี้เพื่อให้เป็นที่สังเกต
ไม่มีค่ะคือ
โอ้โหปลอมง่ายเขาเรียกปลอมง่าย
ทุกอย่าง มันปลอมเหมือนมากแล้วก็คือเราก็เลยแก้วิธีโดยการเปลี่ยนชื่อเพื่อให้เกิดข้อแตกต่างที่ชัดเจนแล้วลูกค้าเนี่ยก็เลย จะได้เห็นข้อแตกต่างเลยว่า ถ้าจะซื้อของแท้เนี่ยต้องเป็นชื่อยูตะฮาดะเท่านั้นซึ่งตัวเดิมฮาดะเนี่ยเราเลิกผลิต
ยูตะฮาดะ
อ๋
แล้ว
เออยูตะ
อ่า
อ
ฮาดะ
คุณแป้งครับ แล้วตอนนี้นี่คือทำได้ทำทุกอย่างถูกต้องหรือยังเพราะ
ยูตาฮาดะ
อ๋อ
เคยส่งครีมไปห้องแลบปะ
เออส่งไปตรวจแลบ
ใช่ใช่
เออเคยไป
ไหม
คือทุกอย่างเนี่ยในตอนนี้ถูกต้องปลอดภัยตามกฎหมายของอย.แล้วก็กฎหมายของ
ตรวจยัง ครับ
หลักการของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทุกประการค่ะแล้วก็มีใบการตรวจ
เออเออ
มายืนยันในวันนี้
อืม
ว่าครีมมาร์กหน้ายูตะฮาดะเนี่ยปลอดภัยไร้สารอันตราย 100%
เหรอโน
อืมอ๋อเขา
ค่ะ
ปลอดนะหนู
จะมี
ใช่อ่ะเดี๋ยวหนูให้พี่มดดำช่วยดูเลย
สเตียรอยด์สเตียรอยด์อันไหนไม่
อืม
ไหนดู
อืม
นางก็เขียนมาว่าไม่พบสารที่ตามที่เป็นข่าว
ว่าตรวจ
อืม
นะฮะขีดจำกัดการตรวจพบเชิงคุณภาพเนี่ยก็โอเคก็จะมี
อืม
ระบุภาษาทางการแพทย์ไม่ได้ใส่เอาจริงๆแล้วคราวนี้อ่ะหนูก็บอกว่าตอนนี้มีแต่ของปลอมอยู่ในตลาดแล้ว
อืมอืม
อ๋อไม่
เออแล้วจะทำไง
คนใช้ก็หน้าแหกหมดสิลูก
อ๋อคือวิธีแก้ปัญหาเนี่ยคือเราจะบอกลูกค้าว่า
อืม
ครีมมาร์กหน้ายูตะฮาดะเนี่ยต้องเป็นของแท้เนี่ยคือต้องเป็นยูตะฮาดะเท่านั้นนะคะคือ
อืม
ตัวฮาดะตัวเก่าเนี่ยเราเลิกผลิตแล้วคือมันจะเป็นรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่
เอาง่ายๆอันนี้พี่ขอสรุปคือฮาดะของเดิมเนี่ยเวลาพี่มีน้อย
ใช่
ไม่มีแล้ว
อ่า
ฮาดะของเดิมเนี่ยปลอม ปลอม
เยอะมาก
โอ
หนูก็เลย
้
ใช่
มาเป็นยูตะฮาดะ
ใช่ค่ะ
แล้วมั่นใจแค่ไหนว่ายูตาฮาดะมันจะไม่มีปัญหาอีกเพราะว่าเออเพราะมันต้องบางทีมันต้องกันตรงนี้นะคะ
อ๋อ ก็ใช่ไง
ถ้าจะให้ชัวร์เนี่ยเราต้องให้สั่งซื้อผ่านตัวแทนที่
อ๋อ
ของเราโดยตรง
อ่ะโอเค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 
อ่า
อ๋อ
โอเคอย่าไปซื้อเลอะเทอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช
อ๋อ่
อ่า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 
อ๋อโอ้ก็เสี่ยงเหมือนกันนะเออ
อ๋อ ลำบากเหมือนกันเนาะหนูเนาะ
ก็ลำบากนะคะ
เออ
ฮะ
แล้วก็ต้องขอโทษ
หนูเป็นครีม 18มงกุฎหรือเปล่าไม่ใช่นะลูกนะ
ไม่ค่ะเราก็ต้องขอโทษด้วยความแบบ
ไม่ใช่ครีมเซียร่านะ
รู้เท่าไม่ถึงการของหนูในเรื่องกฎหมายช่องกฎหมายที่หนูเนี่ยได้ใช้เลขอย.ของตัวเก่ามาใช้กับตัวใหม่
อ๋อไม่ได
ใช่
้
อ๋อนางไม่ได
มันเลยกลายเป็นอย่างที่เป็นข่าวที่เกิดขึ้นคือจริงๆประเด็นเนื้อตัวในตัวเนื้อครีมหรือคุณภาพมันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่ามัน
้
แต่ขั้นตอนไม่ถูกต้อง
ที่มันเป็นปัญหาใช่มันเป็นที่ขั้นตอนของฉลากที่เป็นความผิดพลาดของเราเองแล้วก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยจริงๆค่ะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆที่ ใช้แล้วเกิดความประทับใจแล้วก็ได้ส่งรูปรีวิวเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยจนทำให้แบบว่าเกิดการบอกปากต่อปาก ก็เลยกลายเป็นกระแสจนอย่างวันนี้ค่ะ
อืมจริงๆคุณวุฒิรู้ไหมการจะออกครีมมาแต่ละตัวมันใช้เวลามากของพี่นี่ต้องเป็นปี
อ่ะ เดี๋ยว โอเคแต่ ขออนุญาตถามคำถามหนึ่งได้ไหม
มันขั้นตอนมันเยอะอย.กว่าจะผ่านหนังสือทุกคำเนี่ยหนูรู้ไหมมันเขาจะต้องตรวจหมดอันนี้ใช้ไม่ได้อันนี้ใช้ได้กว่าจะผ่านขั้นตอนยุ่งมาก
เอาอย่างนี้ขอถามคำถามเขาบอกว่าหนูลวง ด้วยการที่บอกว่าเป็นครีมนำเข้าจากเมืองนอกเมืองนาที่จริงแล้วหนูกวนเองนะลูกนะหนูกวนเองหนูทำอยู่ที่เมืองไทยนี่แหละแล้วก็แบบว่าไปนำเข้ามาจากต่างประเทศ
ลวงอะไร อ๋อ
คือจริงๆแล้ว ครีมเราเนี่ยผลิตในประเทศไทยโดยโรงงานสกินไบโอเทคอย่างถูกต้องแต่ทีเนี้ยค่ะ แล้วอย่างในวันนี้
เอาอีกแล้ว ในเอกสาร
เอกสารที่เรานำมาในวันนี้คือ
อืม
ส่วนผสมหรือวัตถุดิบต่างๆที่สำคัญในสูตรของเราที่เห็นผลเนี่ยเรานำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นจริงๆ
นำเข้า
ใช่แล้วก็อย่าง
อ๋อหนูจะบอกว่าส่วนผสมนี่มาจากญี่ปุ่น
ใช่ค่ะแล้วซึ่ง
อืม
เพราะคนเขาตกใจนะเขาไปหาที่ญี่ปุ่นก็อ้วนไหนฮาดะฮาดะเขาหาไม่
ข้างกล่องเนี่ยเรา อ๋อ อ๋อ ไม่
เออ
เจอนะหนู
ไม่ค่ะคือข้างกล่องเนี่ยจะไม่ได้มีเขียนเลยว่าผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นคือเราจะเขียนว่า
อ๋อหนูบอกไว้อยู่แล้ว
สูตร นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
อ๋อ
อืมก็ญี่ปุ่นไงแล้วอยเนี่ยมาจากอยุธยา
สูตรนำเข้า ตัว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผู้ส่วนผสมเนี่ยนำเข้า
เออ ครับผม
ใช่คือเรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นจริงๆใช่
แล้วแต่มาผลิตในนี้
ก็เท่ากับหนูไม่ได้ลวง
ค่ะก็คือ
แต่ก็คือจริงๆแล้วแต่คืออาจจะใช้ชื่อแบรนด์เป็นชื่อเป็นญี่ปุ่นแต่จริงๆแล้วผลิตที่เมืองไทยเนี่ยแหละหนูต้องบอกเขาให้รู้เรื่องลูกว่าเดี๋ยวคนก็คิดว่าเป็นหนูไปนำเข้ามาจากญี่ปุ่น
ใช่เพราะว่า ใช่ค่ะ ค่ะ
เออ
แล้วก็
อืมอืม
สรุปทำที่เมืองไทยนะ
ค่ะ
ไม่ได้18มงกุฎ
ไม่ใช่ค่ะ
โอเคโอเค
อ่ะ
แล้วอย่างนี้คิดว่าเป็นการกลั่นแกล้งกันไหม
คิดว่ากลั่นแกล้งไหมอะคะพี
อืม่
อ๋อก็คือเหมือน กลั่นแกล้งไหมก็ไม่รู้อะค่ะก็มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วอะเนาะก็ปล่อยให้ผ่านไปก็คือหนู
ค่ะ
มีผลมามีผลไหม
ขออยู่ ก็มีผลนะก็ขออยู่กับปัจจุบันตรงนี้ดู พัฒนา product พัฒนาครีมให้ดีดีขึ้นไปดีกว่าเราไปนั่งเสียเวลาว่าใครแกล้งเราหรืออะไรมัน
ค่ะ
อืม
ค่ะมันก็เสียเวลาไปเปล่า
อ่ะตอนนี้หนูมั่นใจแล้วว่าของหนูเนี่ยไอฮาดะน่ะเป็นของปลอมหมดแล้ว
ๆมั่นใจค่ะ ใช่
เปลี่ยนแบรนด์มาใหม่แล้วเป็นอะไรนะ
ค่ะ มาร์กหน้ายูตะฮาดะค่ะ
บาหลอดไม่มี
ยูตะฮาดะ
ไม่มีค่ะ
สเตียรอยด์ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ถ้าใครเจอปุ๊บนั่นของปลอม
ใช่
อ้าวไม่มีแล้วมันจะขาวเหรอครับผม
อ่ะไอ้บ้าเขาก็ไปให้ตรวจมาแล้วล่ะ
ตลอด อ๋อ
เขาจะมีสารบางตัว
ตอนนี้ไอฮาดะของปลอม
ที่ไม่เกี่ยวกับประหลอด
นะแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ได้ผลิตที่ต้องเน้นนะหนูอย่าลวงคนว่าไม่ได้ผลิตที่
ค่ะ
อืม
ญี่ปุ่นนะผลิตที่
อืม
อืม
ค่ะ
เมืองไทย
โอเค
อืม
ค่ะเอาละ
อ่ะ
อ๋อ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แป้งมากนะครับผมที่มา
มาเคลียร์กัน
ค่ะ
เออ
คุยตื่นมาคุยครับขอบคุณ